สวัสดีค่ะ Hello student, I'm a teacher Deem. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะใน EP นี้ วันนี้นะคะเป็นวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เรามาเรียนภาษาอังกฤษกัน วันนี้เรียนในเนื้อหัวข้อเรื่อง My birthday เอ๊ะ birthday แปลว่าอะไรนะ ใครเคยพอได้ยินเสียงเพลง Happy birthday to you Happy birthday to you นั่นแน่แสดงว่านักเรียนถ้าใครเคยร้องเพลงนี้นะ ต้องพอที่จะจำคำศัพท์นี้ได้ My birthday ใช่ค่ะ เกี่ยวกับวันเกิดของฉันค่ะอ่ะ เรามาดูเนื้อหากันค่ะว่าในเนื้อเรื่องเกี่ยวกับวันเกิดของฉัน เราจะรู้คำศัพท์ต่างๆ อะไรจากบทเรียนนี้บ้างค่ะ มารู้ที่คำแรกก่อนเลยค่ะคำว่าวันเกิด ภาษาอังกฤษคือ birthday นะคะ สะกดด้วยตัว B I R T H D A Y birthday แปลว่าวันเกิดนะคะ เด็กๆ จุดประสงค์การเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะ ข้อแรกเลย ก็คือต้องการให้นักเรียนสามารถเขียนรูปแบบประโยคและถามตอบเกี่ยวกับวันเกิดได้นะคะ You can write in the sentence นะคะ about birthday โอเค number two ข้อที่ 2 ค่ะ นักเรียนสามารถถามและก็ตอบคำถามเกี่ยวกับวันเกิดได้ You can ask and answer about birthday โอเคค่ะ ใครเห็นคำศัพท์สองคำนี้จะพอคุ้นคุ้นตานะคะ กับ EP ที่ประมาณที่ 2 ที่ 3 ที่เรียนเกี่ยวกับเรื่อง important day วันสำคัญไงคะ ใช่แล้วค่ะ คำศัพท์สองคำนี้ ก็ย้อนรอยมาจากเรื่องวันสำคัญ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลข number นั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า ตัวเลขหรือ number มีความสำคัญในการใช้พูดหรือใช้เขียนในประโยคภาษาอังกฤษมากเลยนะคะ และสามารถใช้พูดหรือเขียนภาษาอังกฤษได้ในหลาย ๆ เรื่อง ตัวเลขมีความสำคัญมากนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วครูดีมบอกแล้วว่า ตัวเลขนะคะหรือ numbers สามารถแบ่งเป็น 2 ประเภทด้วยกัน ประเภทที่ 1 number one cardinal numbers ใครจำได้บ้างคะว่า cardinal numbers แปลว่าอะไร What does it mean? โอเคค่ะ cardinal numbers เป็นตัวเลขจำนวนนับธรรมดา แน่ บางคนพอจำได้ very good บางคนที่จำไม่ได้ไปดู EP ซ้ำได้นะคะ จะได้คล่องขึ้นค่ะ ตัวเลขนับธรรมดา Example เช่น ตัวอย่างนะคะ one two three four five six seven eight nine ten โอเค นี่คือตัวเลขนับธรรมดานะคะ cardinal numbers ประเภทที่ 2 ที่เกี่ยวกับ numbers เขาเรียกว่า ordinal numbers นะคะ cardinal number อ่านง่ายมาก นักเรียนเคยท่องใช่ไหมคะ C A R car รถยนต์ ถูกไหมคะ มันก็จะอ่านว่า car ส่วนตัว D D d คือตัว D คือดอเด็กครูดีมเคยสอนไปแล้ว ตัว I I คือสระไอไม้มลายหรือสระไอไม้ม้วนก็ได้ แต่ส่วนใหญ่นิยมใช้ตัว I เป็นสระอิ car d ต่อมาตัว N ตัว N คือตัวนอหนูค่ะ N A L ครูดีมเคยบอกแล้วว่าเวลาที่เราออกเสียงคำที่มีตัว L สะกด ให้นักเรียนเอาลิ้นขึ้นมาแตะ อยู่ที่ปลายเพดานปากนะคะ เช่นคำนี้ค่ะ cardinal numbers ทุกครั้งที่มีตัว S อย่าลืมตัว S นะคะ ผ่านค่ะ มาที่ ordinal number กันดีกว่าครูดีมพยายามจะสอนอย่างละเอียด เพื่อให้นักเรียนค่อยๆเรียนรู้นะคะโอเค ordinal number อ่านคล้ายๆกับด้านบนเลย แค่เปลี่ยนจากตัว C A R car เป็น O R or นะคะ ordinal numbers ซึ่ง ordinal number แปลว่า ตัวเลขลำดับที่นะคะ ตัวเลขที่ใช้ในการนับจำนวนครั้ง หรือเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ เขาเรียกว่าตัวเลข ordinal numbers เช่น first ลำดับที่ 1 ขั้นตอนที่ 1 คนที่ 1 ขั้นที่ 1 second ลำดับที่ 2 ชั้นที่ 2 คนที่ 2 วันที่ 2 third ลำดับที่ 3 คนที่ 3 ชั้นที่ 3 ขั้นที่ 3 fourth fourth ถ้าเป็นตัวเลขจำนวนนับธรรมดาบอก four four แต่ถ้าเป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขลำดับที่ fourth fourth แบบนี้เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะ ไปดูตัวเลขกันเลยดีกว่า นักเรียนคุ้นอยู่แล้ว เพราะเคยเรียนไปแล้วใน EP Important Day ฝั่งซ้ายนะคะ Left your hand จะเป็น cardinal numbers and ordinal number on right your hand จะเป็นอยู่ทางขวานะคะ เป็นตัวเลขจำนวนนับ cardinal ก็จะเป็นคำแรก one ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็น first คำที่สอง two ทางด้านขวามือ second คำที่สาม three ทางด้านขวามือ third number four หมายเลข4 four ครูดีมพูดผิดนะคะ ขออภัยด้วย four ทางด้านทางฝั่งขวามือ fourth ต่อมาเลข5 five ทางฝั่งขวามือ fifth ทางฝั่งซ้ายเลข6 sixth ทางฝั่งขวา sixth อย่างนี้เป็นต้นค่ะ นักเรียนลองค่อยๆ ออกเสียงไปตามครูดีมนะคะ number seven เลข7 seven ทางฝั่งซ้ายนะคะ ทางฝั่งขวา left left ซ้าย right ขวา ท่องจำง่ายๆ เวลาครูดีมพูดจะได้เข้าใจ left ซ้าย right ขวา นะคะ left your hand right your hand โอเคนะคะ เลข8 eight right your hand eighth left your hand nine right your hand ninth left your hand 10 right your hand 10th left your hand 11 right your hand 11th left your hand 12 right your hand 12 โอเค โอเคค่ะ number 13 เลขที่ 13 นะคะ left your hand 13 right your hand 13th left your hand 14 right your hand 14th นักเรียนจะสังเกตเห็นครูดีมเคยบอกแล้วนะคะ ลงท้ายด้วยตัว th จะออกเสียงเหมือนเป็นลิ้นแตะอยู่ตรงกลางระหว่างฟันซี่บนกับซี่ล่างนะคะ Left your hand 15 right your hand 15th left your hand 16 right your hand 16th 17 17th 18 18th โอเคค่ะ ครูดีมขอไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ 19, 19th, 20, 20th, 21, 21st, 22, 22nd, 23, 23rd, 24, 24th, 25, 25th, 26th, 26th, 27, 27th, 28, 28th, 29, 29th, 30, 30th. โอเค เรามาเรียนรู้ย้อนเกี่ยวกับเรื่อง days and month วันและเดือนกันต่อเลยค่ะ Days of the week สัปดาห์หนึ่งมี 7 days 7 วันค่ะ First วันแรก Sunday ตัวย่อนะคะ S U N. The second วันจันทร์นะคะ Monday ตัวย่อคือ M O N and has dot two แล้วก็มีจุดด้วยค่ะ The third, Tuesday, Tuesday ตัวย่อคือ T U S dot. The fourth, Wednesday ตัวย่อคือ W W หรือ W ก็ได้ค่ะ W E D dot โอเค dot คือจุด Thursday วันพฤหัสบดี ตัวย่อคือ T H U R S dot. Friday ตัวย่อคือ F R I. Saturday ตัวย่อคือ S A T dot. โอเค very good. ทบทวนใหม่อีกรอบนะคะ Again, please, one more time. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. โอเค โอเค months in a year ต่อมาเป็นเดือนใน 1 ปีมี 12 12 months มี 12 ปี 12 เดือนค่ะ The first, January, January มกราคมค่ะ February, February กุมภาพันธ์ค่ะ March, March มีนาคมค่ะ April, April เมษายนค่ะ May, May พฤษภาคมค่ะ บางคนงง เคยเรียนไปแล้วนะ ทำไมคุณครูดีมยังมาสอนอีก ครูดีมจะย้อนนะคะ เคยเรียนไปแล้วนะ เด็กๆยังจำไม่คล่องเลย แล้ววันนี้เราเรียนเรื่อง my birthday วันเกิดของฉัน จะคล่องบอกวันเกิดตัวเองคล่อง ตัวเลข วัน เดือน 3 อย่างนี้ต้องคล่องด้วยค่ะลูก เห็นหรือยังคะว่าคำศัพท์สามหมู่นี้มีความสำคัญมากแค่ไหน ยิ่งเราคล่องเราสามารถบอกได้หลายประโยคเลย โอเค Are you okay? Okay, next ต่อไปเลยค่ะ May May คืออะไรเอ่ย ไม่ใช่เมษาเคยบอกไปแล้ว พฤษภาคม June มิถุนายน July กรกฎาคม August สิงหาคม September กันยายน October ตุลาคม November พฤศจิกายน จะเน้นตรงนี้นิดนึงครูดีมเคยสอนการออกเสียงตัว V ไปแล้วนะคะ เราไม่ออกเสียง w e v เราออกนำฟันบน ขบปากล่าง แล้วออกเสียงคำว่า V เสมือนมีฟอฟันควบ แต่ไม่ออกเสียงฟอฟันชัดเจน เพราะตัวฟอฟันในอักษรภาษาอังกฤษเปรียบได้กับตัว F F แต่ถ้าเป็นตัว V ไม่ใช่ตัวฟอฟันค่ะ เป็นเหมือนฟอฟันควบกับวอแหวนออกเสียงเป็น V ฉะนั้นเวลานักเรียนออกเสียงเดือนพฤศจิกายน นักเรียนไม่ออกว่า November ให้นักเรียนออกว่า November November เดือนพฤศจิกายนค่ะ อย่าลืมนะ The last month เดือนสุดท้าย December December เดือนธันวาคมค่ะ พอรู้แล้วเนาะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เยอะมากแล้ว นักเรียนต้องทำได้ เราไปเริ่มกันเลย Question about birthday การถามคำถาม หรือการตอบคำถามเกี่ยวกับวันเกิด Question the first line บรรทัดแรกเลยนะคะ Question การถามคำถาม การถามคำถามเริ่มที่คำว่า W H E N when ที่แปลว่าเมื่อไหร่ When ที่แปลว่าเมื่อไหร่ When is your birthday? When แปลว่าเมื่อไหร่ Is เป็นก็ได้ คือก็ได้ หรือในบางประโยคแปลว่าอยู่ก็ได้ด้วยค่ะ Your ของคุณ แต่ถ้า you คุณเฉยๆ แต่ถ้ามีตัว r ต่อท้ายเป็น your แปลว่าของคุณ คำสุดท้าย birthday แปลว่าวันเกิดไงคะ When is your birthday? เธอเกิดวันที่เท่าไหร่ เธอเกิดเมื่อไหร่ เธอเกิดวันอะไร เราสามารถเปลี่ยนสรรพนามตรงตัวอักษรสีแดงได้ เราไม่จำเป็นต้อง your ตลอด เราต้องการจะถามถึงวันเกิดของใครก็ได้ สมมติในรูปภาพเลย เขาเป็นลิซ่า ลิซ่า เขาเกิดวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2540 แต่เวลาเราบอกวันเกิดนะ เราไม่บอกพุทธศักราชนะลูก เราต้องบอกเป็นปีคศ หรือปีคริสตศักราชจ้า อ่ะ เรามาเปลี่ยนสรรพนามกันก่อนดีกว่า วิธีการเปลี่ยนสรรพนาม when คงเดิม is คงเดิม แต่ตรง your ที่แปลว่าของคุณที่ครูทำสีแดงไว้ หนูเปลี่ยนเป็นชื่อคนชื่อใครก็ได้ ที่หนูต้องการถามถึงลูก ส่วน birthday มีตามปกติไงคะเพราะ birthday มันแปลว่าวันเกิด อยากถามถึงวันเกิดก็ต้องมี birthday Example ตัวอย่างนะลูกนะ When is Lisa's birthday? บางคนจะสังเกตเห็นตัว apostrophe s สีแดงที่อยู่ต่อท้ายชื่อลิซ่า เอ๊ะ มีทำไมเนาะ ที่ตอน your ไม่เห็นมีเลย ก็ตอน your มันแปลว่าของคุณนะลูก ไม่แปลว่าชื่อคน ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ เพราะแสดงความเป็นเจ้าของไปแล้ว your มันแปลว่าของคุณ อย่างที่ครูดีมบอก ถ้า you เฉยๆนะ คุณได้ แต่ถ้า your เนี่ยสิ your ไม่ได้อะลูก ถ้าเป็นชื่อคนจึงต้องมี apostrophe s ตัวสีแดงๆ ที่ต่อท้ายเหมือนชื่อของลิซ่านะจ๊ะ ต้องมีทุกครั้งที่เป็นชื่อคนนะลูก อ่ะ When is Lisa's อย่าลืมค่ะ พอมี apostrophe s ออกเสียงทันที When is Lisa's birthday? วันเกิด apostrophe s แสดงความเป็นเจ้าของ ไปใส่หลังชื่อลิซ่า ต้องการจะแสดงให้รู้ว่าคำว่า birthday ที่เป็นคำนาม หมายถึงว่าเป็นวันเกิด โดย apostrophe s แสดงความเป็นเจ้าของวันเกิดของลิซ่า อย่างนี้เป็นต้นค่ะลูก When is Lisa's birthday? ลิซ่าเกิดเมื่อไหร่ วันเกิดลิซ่าตรงกับวันที่เท่าไหร่ หรือลิซ่าเกิดวันไหน Answer วิธีการตอบคำถามค่ะลูก ถ้าสมมุติคำถามถาม When is your birthday? ถ้าการใช้คำถามด้วย your y o u r นักเรียนตอบนักเรียนต้องตอบขึ้นต้นด้วย my นะลูก แล้วก็มี birthday ตาม My birthday is on ต่อด้วยเดือน ต่อด้วยวัน แล้วก็ต่อด้วยปีคศบรรทัดต่อมา ถ้าถามถึงชื่อผู้ชาย เช่น จอห์นสัน When is Johnson's birthday? จอห์นสันเกิดวันที่เท่าไหร่ หรือวันเกิดของจอห์นสันเมื่อไหร่ เวลาตอบ จอห์นสันเป็นชื่อผู้ชายเนาะ ต้องตอบว่า his birthday ใช้ his นะลูก his h I s his แปลว่าของเขา his birthday วันเกิดของเขา Is on เดือนก่อน วัน แล้วก็ปีคริสตศักราชหรือปีคศบรรทัดต่อมา Next her H E R her her แปลว่าของหล่อนลูก แน่ ใช้เมื่อถามชื่อผู้หญิงไงลูกว่า ผู้หญิงคนนั้นหล่อนคนนั้นเขาเกิดเมื่อไหร่ ก็ตอบง่ายเลย Her birthday is on เดือนก่อน อย่าลืมคอมมาคอมมาเป็นเครื่องหมายลูกน้ำไงลูก ลืมทุกครั้งเวลาทำคอมมาวัน ปีคศ Example example ตัวอย่างนะคะลูก ให้ตอบว่า When is Lisa's birthday? ลิซ่าเกิดเมื่อไหร่ วันเกิดลิซ่าเมื่อไหร่ วันไหน เวลาตอบเกี่ยวกับลิซ่า Her ใช้ her ค่ะ Her birthday is on March March เดือนมีนาคมก็เดือนมาก่อนไงลูก ต่อมาวันที่ 27 เวลาอ่านวันเกิด ถ้าอ่านถึงวันที่ต้องมี the นำหน้า แต่ถามว่าในการเขียนมี the ไหม T H E ที่อ่านว่า the ครูดีมเคยสอนแล้ว มันไม่มีความหมาย มันเป็น article นำหน้าคำนาม เพื่อให้คำนามนั้น เป็นคำเฉพาะเจาะจง หรือคำนามนั้นมีเพียงสิ่งเดียวในโลก อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ตัวเลขเฉพาะเจาะจงว่าเกิดวันที่ 27 อย่างนี้นะคะ เลยต้องใช้ the นำหน้าวันที่ ก่อนจะพูด 27 หรือ 27th ให้พูด the นำก่อน เช่น Her birthday is on March the 27th อย่างนี้เป็นต้น ไม่ใช่ 27 ไม่ใช่ตัวเลข cardinal number หรือพูดตัวเลขนับปกตินะลูก ให้พูดเป็นตัวเลข ordinal number หรือเป็นตัวเลขแบบลำดับที่ไงลูก ลำดับที่วันที่ ordinal number เวลาพูดจะมีตัว th เห็นไหมล่ะลูก ห้อยอยู่ตรงบนเลข 27 ให้พูดเหมือนมีตัว th ห้อยท้าย เช่น the 27th อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนปีคริสตศักราชท้ายสุดปี 1997 ถ้าเป็นตัวเลข 4 ตัวเต็มแบบนี้ ไม่ใช่เลข 00 มา เป็น 4 ตัวเลขแบบนี้ 1997 แบบนี้ ภาษาอังกฤษเวลาอ่านปีคริสตศักราชเขาอ่านแยกกันลูก จาก 4 ตัวเขาอ่านแยกเป็น 2 ตัวหน้ากับ 2 ตัวหลังนะคะลูก 19 ก็ 19 97 ก็ 97 ทีนี้คุณครูดีมจะบอกวันเกิดลิซ่าแบบเป็นทางการเต็มรูปแบบแล้วนะคะ Her birthday is on March the 27th, 1997.
อันนี้ไม่ต้องพูดตัวเลขลำดับที่ เป็นตัวเลข cardinal number ได้เลย เพราะมันเป็นปีคริสตศักราช โอเคนะคะ วิธีการคิดปีคริสตศักราช คุณครูขาเนี่ยอย่างเงี้ยนะ ถ้าหนูบอกวันเกิดตัวเองอะ่ะ หนูเกิดปี 2550 55 บางคนก็ 54 แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าปีคริสตศักราชของหนูอ่ะ มันตรงกับปีอะไรคะ ง่ายมากเลยลูก หนูอายุเท่าไหร่ เห็นครูวงเล็บไว้ไหม เอาปีคริสตศักราชปัจจุบันนี้ นี่ปี 2021 2021 แล้วลูก ไม่ใช่ 2020 แล้วนะ 2021 ลบด้วยอายุของหนู แค่นั้นแหละ หนูก็จะรู้แล้วว่าหนูเกิดปีคริสต์ศักราชอะไร โอเคไหมคะ โอเค Next. And if you want to tell your birthday, you can say. และถ้านักเรียนทุกๆคนพอจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการถามและตอบเกี่ยวกับวันเกิดแล้ว My birthday is on น่าจะง่ายสำหรับการตอบวันเกิดของตัวเองนะลูก โอเคไหมคะ ทำไมล่ะ จะให้นักเรียนบอกวันเกิดของตัวเอง โดยอัดเสียงสั้นๆ แค่บอกว่า My birthday is on พูดชื่อเดือน พูดวัน พูดปี อัดเป็นคลิปสั้นๆ ในไลน์จ้า ส่งให้ครูในไลน์เลย แค่ประโยคเดียว เท่านั้น น่าจะทำให้ครูได้เนอะ ครูไม่อยากสั่งงานในใบงานหนูเป็นหน้าๆครูเข้าใจ เดี๋ยวถึงจะเขียนวันที่ เดี๋ยวไหนจะ underline ขีดเส้นใต้ เดี๋ยวไหนจะ painting ระบายสี เดี๋ยวไหนจะ drawing วาดรูป โหมันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นครูขอแค่เพียงอย่างเดียว เล็กน้อยเท่านั้นเอง ให้นักเรียนส่งคลิปเสียงของนักเรียนมา คือในไลน์อะค่ะลูกมันจะมีไมค์ให้พูดเนาะ ตรงนั้นแหละ กดแล้วพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า ฉันเกิดวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร My birthday is on อ๋อแล้วถ้ามีเสียงของคนที่บ้าน ถามหนูก่อนแล้วให้หนูตอบ ได้คะแนนเยอะเลยนะ แล้วแต่นักเรียนจะเลือกนะคะ แล้วแต่สะดวกด้วย ถ้าตอบก็จะตอบอย่างเดียว คะแนนได้ไหม ได้ แต่มีคะแนนพิศวาสถ้ามีทั้งคนถาม แล้วคนตอบให้ด้วยครูดีมให้เต็มเลย หัวใจเต็มเลยค่ะ หัวใจเต็มเลย โอเค Next เข้าใจแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันดีกว่า เผื่อจะมีงานอะไรในวันถัดไป คำศัพท์อันนี้มีความสำคัญมาก คำศัพท์เหล่านี้ใช้เกี่ยวกับวันเกิด เรามาเรียนรู้คำศัพท์แล้วอ่านตามครูดีมค่ะ The first, party. Party แปลว่างานมาเลี้ยงวันเกิด The second, present. Present แปลว่าของขวัญ The third, servant. Servant เคยสอนวิธีการออกเสียงตัว V แล้ว Servant แปลว่าคนรับใช้ Next, clean up แปลว่าทำความสะอาด Next, go fishing แปลว่าไปตกปลา Go boating แปลว่าไปพายเรือ Go boating, go fishing. Tablecloth คำสุดท้าย the last one, tablecloth แปลว่าผ้าปูโต๊ะ อะไรเนี่ยทำไมมันมีความสำคัญอะไร ไม่หรอกค่ะ เดี๋ยวจะมีนิทาน เนื้อเรื่องสนุกๆ ให้นักเรียนอ่าน เลยเอาคำศัพท์ที่มันยากๆ และไม่เคยเห็น มาให้นักเรียนเรียนรู้กัน เดี๋ยวเราคงจะได้อ่านนิทานเหล่านี้ในคลิปหน้า อย่าลืมดูศัพท์เหล่านี้นะ เพราะเผื่อคลิปหน้าจะให้นักเรียนแปลนิทานหรือเปล่าเนาะ ตั้งใจดูศัพท์ดีๆนะคะลูก ถ้าอย่างนั้นวันนี้คุณครูดีม Goodbye ขอลาไปก่อน แอะแอะแอะครูให้นักเรียนส่งจ็อบให้ครูด้วย งานงาน อย่าลืมนะ อัดคลิปเสียงแค่บอกว่า When is your birthday? My birthday is on จุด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  dot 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 ส่งครูดีมด้วยนะคะ Goodbye, see you next EP. Take care of yourself. รักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะลูกๆ